โปรแกรมจิต ฟังต่อเนื่อง 21 วัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน โชคดีเรื่องเงินทุกวัน ดึงดูดเงินทุกวัน เมื่อฟังต่อเนื่อง ผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายลมหายใจของคุณ มีสมาธิจดจ่อไปที่ลมหายใจ คุณจะพูดตามในใจ หรือว่าพูดออกเสียงเบาๆก็ได้ มีสมาธิกับลมหายใจ และข้อความที่เป็นคำยืนยันเหล่านี้ อนุญาตให้มันกลายเป็นคุณ จักรวาลจัดสรรทุกอย่างที่ฉันต้องการเสมอ ฉันวางใจในชีวิตที่ฉันปรารถนาทุกวัน ฉันคิดถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันรู้สึกถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทองทุกช่องทางทุกวัน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินอย่างง่ายดาย ฉันเปิดรับเงินทุกเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความร่ำรวย จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความง่ายๆ สบายๆ เรื่องเงินเงินทองทอง ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความสำเร็จ จิตใจของฉันคือหัวใจเศรษฐี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ขอบคุณ ขอบคุณ เงินทุกช่องทางถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ เงินทุกสกุลถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ลูกค้าทั่วโลกถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันคือคนขายดี ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน เงินถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน ง่ายๆ และบ่อยๆ และรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่ มาหาฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้ว่าฉันได้สิ่งต่างๆ มาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ฉันรู้ดีว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ฉันมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันอุดมสมบูรณ์และร่ำรวยที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีความสุขที่มีเงินมหาศาลทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด เงินทองหาง่าย เงินทองเข้ามาง่ายๆ และบ่อยๆ ฉันมีความสุขที่เงินเข้ามาง่ายๆ และบ่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ จักรวาลจัดสรรทุกอย่างที่ฉันต้องการเสมอ ฉันวางใจในชีวิตที่ฉันปรารถนาทุกวัน ฉันคิดถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันรู้สึกถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทองทุกช่องทางทุกวัน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินอย่างง่ายดาย ฉันเปิดรับเงินทุกเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉัน ดึงดูดแต่ความร่ำรวย จิตใจของฉัน ดึงดูดแต่ความง่ายๆ สบายๆ เรื่องเงินเงินทองทอง ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความสำเร็จ จิตใจของฉันคือหัวใจเศรษฐี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ขอบคุณ ขอบคุณ เงินทุกช่องทางถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ เงินทุกสกุลถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ลูกค้าทั่วโลกถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันคือคนขายดี ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน เงินถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน ง่ายๆ และบ่อยๆ และรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่ มาหาฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้ว่าฉันได้สิ่งต่างๆ มาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ฉันรู้ดีว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ฉันมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันอุดมสมบูรณ์และร่ำรวยที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีความสุขที่มีเงินมหาศาลทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด เงินทองหาง่าย เงินทองเข้ามาง่ายๆ และบ่อยๆ ฉันมีความสุขที่เงินเข้ามาง่ายๆ และบ่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ จักรวาลจัดสรรทุกอย่างที่ฉันต้องการเสมอ ฉันวางใจในชีวิตที่ฉันปรารถนาทุกวัน ฉันคิดถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันรู้สึกถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทองทุกช่องทางทุกวัน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินอย่างง่ายดาย ฉันเปิดรับเงินทุกเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความร่ำรวย จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความง่ายๆ สบายๆ เรื่องเงินเงินทองทอง ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความสำเร็จ จิตใจของฉันคือหัวใจเศรษฐี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ขอบคุณ ขอบคุณ เงินทุกช่องทางถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ เงินทุกสกุลถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ลูกค้าทั่วโลกถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันคือคนขายดี ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน เงินถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน ง่ายๆ และบ่อยๆ และรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่มาหาฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้ว่าฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ฉันรู้ดีว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่าฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ฉันมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันอุดมสมบูรณ์และร่ำรวยที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีความสุขที่มีเงินมหาศาลทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด เงินทองหาง่าย เงินทองเข้ามาง่ายๆและบ่อยๆ ฉันมีความสุขที่เงินเข้ามาง่ายๆและบ่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ จักรวาลจัดสรรทุกอย่างที่ฉันต้องการเสมอ ฉันวางใจในชีวิตที่ฉันปรารถนาทุกวัน ฉันคิดถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันรู้สึกถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทองทุกช่องทางทุกวัน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินอย่างง่ายดาย ฉันเปิดรับเงินทุกเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความร่ำรวย จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความง่ายๆ สบายๆ เรื่องเงินเงินทองทอง ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความสำเร็จ จิตใจของฉันคือหัวใจเศรษฐี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ขอบคุณ ขอบคุณ เงินทุกช่องทางถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ เงินทุกสกุลถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ลูกค้าทั่วโลกถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันคือคนขายดี ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน เงินถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน ง่ายๆ และบ่อยๆ และรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่มาหาฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้ว่าฉันได้สิ่งต่างๆ มาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ฉันรู้ดีว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่าฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ฉันมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันอุดมสมบูรณ์และร่ำรวยที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีความสุขที่มีเงินมหาศาลทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด เงินทองหาง่าย เงินทองเข้ามาง่ายๆ และบ่อยๆ ฉันมีความสุขที่เงินเข้ามาง่ายๆ และบ่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ จักรวาลจัดสรรทุกอย่างที่ฉันต้องการเสมอ ฉันวางใจในชีวิตที่ฉันปรารถนาทุกวัน ฉันคิดถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันรู้สึกถึงความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับความร่ำรวยทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทองทุกช่องทางทุกวัน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินอย่างง่ายดาย ฉันเปิดรับเงินทุกเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความร่ำรวย จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความง่ายๆ สบายๆ เรื่องเงินเงินทองทอง ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความอุดมสมบูรณ์ จิตใจของฉันดึงดูดแต่ความสำเร็จ จิตใจของฉันคือหัวใจเศรษฐี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ขอบคุณ ขอบคุณ เงินทุกช่องทางถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ เงินทุกสกุลถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ลูกค้าทั่วโลกถูกดึงดูดมาหาฉันง่ายๆ ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันคือคนขายดี ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน เงินถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน ง่ายๆ และบ่อยๆ และรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่มาหาฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้ว่าฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ฉันรู้ดีว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่าฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ฉันมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันอุดมสมบูรณ์และร่ำรวยที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีความสุขที่มีเงินมหาศาลทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุด เงินทองหาง่าย เงินทองเข้ามาง่ายๆและบ่อยๆ ฉันมีความสุขที่เงินเข้ามาง่ายๆและบ่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ